สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองสาว The Letter Post Service นะคะแน่นอนค่ะเจอกับพวกเราเป็นประจำเช่นเคยนะคะ
สาว The Letter Post Service ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับขนส่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมดีๆจาก The Letter นะคะ วันนี้เรานำมาฝากท่านผู้ฟังกันเดี๋ยวมีหัวข้ออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเช็คเสียงเช็ค sound กันก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ภาพชัดเสียงชัดนะคะพี่ช่างภาพของเราบอกว่าภาพชัดเสียงชัดโอเคค่ะ
<laughs> ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของเราเลย
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ หัวข้อแรกวันนี้นะคะ จากขนส่งไปรษณีย์ไทยของเรานั่นเองค่ะโครงการไปรษณีย์
ค่ะ
Rebox ภายใต้แนวคิด Rebox to School นะคะ เชิญชวนให้ผู้ที่สนใจนำกล่องซองที่ไม่ใช้แล้วนะคะ มาร่วมบริจาคนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งให้ SCG เพื่อนำไปรีไซเคิลผลิตเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ เตรียมส่งมอบให้นักเรียนโรงเรียนตำรวจชายแดนภาคใต้
ค่ะ
เป็นกิจกรรมดีมากๆเลยค่ะโดยขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นเก็บสะสมซองที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เก็บสะสมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
พับนำกล่องซองนำมาพับและเรียงกันเป็นชั้นๆ เพื่อง่ายต่อการรวบรวมค่ะ ต่อไปเป็นมัดกล่องซองให้เรียบร้อยเพื่อสะดวกต่อการขนย้ายนะคะ
ค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะ3ขั้นตอนง่ายๆก็นำไปฝากส่งที่ฝากบริจาคที่ไปรษณีย์ทุกสาขาทั่วประเทศเป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
ลดโลกร้อนด้วยก็ว่าได้นะคะสำหรับกล่องซองเวลาเราสั่งของมาแล้วเราไม่ได้ใช้ต่อนะคะ
ใช่ ค่ะ
เราสามารถไปบริจาคได้เพื่อเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะสร้างประโยชน์ต่อ
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นโต๊ะเก้าอี้เป็นการศึกษาให้น้องๆที่
ใช่ใช่ค่ะ
ขาด ทุนทรัพย์ในด้านนี้ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆจากขนส่งไปรษณีย์ไทยจ้า
ค่ะ
ต่อไปนะคะ พี่ไปรษณีย์ไทยอีกแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆจากขนส่งไปรษณีย์ไทยของเราอีกแล้วค่ะกิจกรรมสร้างสรรค์ต่อสังคม
<laughs> ค่ะ มีมาฝากเรื่อยๆเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ เป็นกิจกรรมไปรษณีย์เพิ่มสุขให้สังคมนะคะพี่ไปรษณีย์ ไทยนำจ่ายอุปกรณ์การเรียนการกีฬาของสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ในพระอุปถัมภ์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัลยาสิริวัฒนาพรรณวดี ส่งไปยังโรงเรียนบ้านเมืองแปงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะเป็นกิจกรรมดีๆ
ค่ะ
โดยนายพงศักดิ์
ค่ะ
ชื่นจิตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองแปงนะคะ เป็นผู้แทนรับมอบเพื่อสนับสนุนส่งเสริมด้านการศึกษาให้กับเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและห่างไกลให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นเป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไป
อ่าค่ะ
โอ้โห เป็นกิจกรรมดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะปรบมือให้เลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณ สมาคมด้วยแล้วก็ขอบคุณขนส่งไปรษณีย์ไทยด้วยนะคะที่จัดโครงการแบบนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะคะ หัวข้อต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
เนาะต่อไปหัวข้อต่อไปนะคะ เป็นประกาศนะคะ จากไปรษณีย์ไทยนะคะ ขอแจ้งการขนส่งไปต่างประเทศบางปลายทางเท่านั้นนะคะ บางปลายทางอาจล่าช้าหรือระงับการให้บริการคือบริการ
ค่ะ
Courier Post บริการ Logistic Post ระหว่างประเทศนะคะบริการ
ค่ะ
EMS World นะคะ บริการ e-Packet นะคะ บริการพัสดุไปรษณีย์ระหว่างประเทศทางอากาศ บริการไปรษณียภัณฑ์ระหว่างประเทศทางอากาศนะคะ
ค่ะ
ในส่วนนี้เนาะทางไปรษณีย์ไทยก็ให้ข้อมูลมานะคะ แล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกณตอนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะซึ่งช่วงนี้ก็คือผลกระทบเยอะมากค่ะ
ผลกระทบหลายๆทางและกันเนาะสำหรับ
ค่ะ
รายละเอียดในส่วนไหนนะคะ ติดตามได้ที่เพจของไปรษณีย์ไทยได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เว็บไซต์ได้เลย
ค่ะ
โอเคสำหรับ
อ่า
กิจกรรมดีๆ ที่ทุกท่านรอคอย
ใช่ค่ะทั้งสาขาทั้งลูกค้าเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะดิฉันก็รอเหมือนกันค่ะคุณขา
<laughs> ค่ะ
เป็นกิจกรรมดีๆนะคะจาก The Letter นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมรุ้นทองกับ The Letter ทุกเดือนนะคะทำยังไงเอ่ยนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่งพัสดุกับ The Letter วันนี้ทุกสาขามีสิทธิ์รับทองนะคะ โชค2ต่อนะคะ ต่อที่1 คือลูกค้าที่ไม่ใช้บริการ
ค่ะ
ต่อที่2คือสาขาที่ให้บริการนะคะ
ค่ะ
โดยขั้นตอนลงทะเบียนลุ้นแหวนทอง
โอ้โหปังมากค่ะ
อันนี้ตั้งหน้าตั้งตารอแล้วนะคะ เมื่อไหร่จะถึงคิวของตัวเองแล้วนะคะ รอบนี้จะต้องไม่ให้พลาดนะคะ
ใช่ค่ะ หลังจากจบไลฟ์หลังจากจบไลฟ์เราก็จะไปลงทะเบียนกัน
ขั้นตอน ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนลุ้นแหวนทองง่ายๆ ทุกครั้งที่คุณลูกค้าไปใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter Post Service จะมีใบเสร็จมาให้เรา จะมีเลขที่ใบเสร็จพร้อมกับ
ค่ะ
QR code นะคะ ให้คุณลูกค้าสแกน QR code ได้เลยแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ ได้ยินไหมคะเมื่อสักครู่นี้สะดุดเอาใหม่ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พูดอีกไม่ได้พูดอีกก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายๆนะคะ หลังจากที่คุณลูกค้าไปใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter Post Service ทุกสาขาทั่วประเทศต้องมาแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจะได้ใบเสร็จพร้อมทั้งเลขที่ใบเสร็จ แล้วก็จะมี
ค่ะ
QR code ด้านล่าง ให้คุณลูกค้าสแกน
ค่ะ
QR code เข้าไปได้เลยนะคะแล้วเลยนะคะเพียงเท่านี้ก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับทองทุกๆเดือน
ค่ะเรารับโทรศัพท์ได้เลยค่ะ
ลุ้นรับทองกับพวกเราทุกๆเดือนได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆจากบริษัท The Letter Post Service นะคะ
The Letter Post ค่ะ
หัวข้อต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆจาก The Letter อีกแล้วนะคะนำมาฝากท่านผู้ฟังกันสำหรับนักธุรกิจรายใหม่ที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
วันนี้เรามีอะไรนำมาฝากท่านผู้ฟังบ้างคะ
ค่ะโปรโมชั่นพิเศษเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็คือลงทุนธุรกิจในธุรกิจขนส่งของเราเริ่มต้นที่
ค่ะ
1,990 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะอุปกรณ์ที่จะได้รับในรูปแบบ 1,990 บาทของเราก็จะมีป้ายไวนิลแล้วก็จะมีตัวระบบการทำงานค่ะสติกเกอร์สีขนส่งค่ะสายวัดแล้วก็ที่จะได้ไปจะเป็นระบบการทำงานของ5ขนส่งเลยนะคะจะมีไปรษณีย์ไทยค่ะ
อืม
Orange Express Flash Express ค่ะ
ค่ะ
DHL Ninja Van ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเรากำลังจัดโปรโมชั่นเลยค่ะค่าส่งของเราก็เริ่มต้นที่14
DSL นินจาแวน
บาทนะคะสำหรับ Ninja Van แล้วก็ของ Orange Express จะเริ่มต้นที่17 บาทค่ะซึ่งตัวนี้ปังมากค่ะ
เริ่มต้นราคาส่งก็ถูกแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะลงทุนก็น้อยค่าส่งก็จะถูกด้วยค่ะในส่วนนี้ค่ะรูปแบบต่อไปนะคะของเราจะเป็นรูปแบบการลงทุนที่
อืม
6,500 บาทค่ะ ค่ะรูปแบบ 6,500 บาทนะคะอุปกรณ์ที่จะได้รับนะคะก็จะมีป้ายไวนิลค่ะขนาด300x 80ระบบการทำงานเครื่องชั่งเครื่องพิมพ์ใบป่าหน้าสติกเกอร์สีขนส่งสายวัดและพิเศษมีเสื้อพนักงานสวยๆเลยค่ะอย่างที่เราสองสาว
อืม
THE LETTER ใส่ให้ไป1ตัวค่ะ แล้วก็จะเป็นค่าขนส่งค่าขนส่งเหมือนเดิมเลยนะคะในส่วนนี้ค่ะ
ได้ค่าขนส่ง บริการเสริมมีอะไรบ้างคะ
ค่ะมันจะมีก็จะมีบริการเสริมให้ด้วยนะคะก็จะมีพรบออนไลน์ค่ะประกันออนไลน์ค่ะสินเชื่อธนาคาร
สินเชื่อรถด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะซึ่งส่วนนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบเริ่มต้นของเราเลย
ราคาแค่ 6,500 บาทนอกจากงานไปรษณีย์แล้วนะคะยังได้รายได้เสริมจากงานบริการเสริมนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันนะคะพรบนะคะสินเชื่อธนาคารสินเชื่อรถอีกด้วยนะคะคือเป๊ะปังมากๆลงทุนแค่
6,500 บาทค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ 6,500 บาท
6,500 บาท
ค่ะรูปแบบต่อไปค่ะก็จะเป็นรูปแบบการลงทุน แบบขยับขึ้นมาหน่อยสำหรับแบบ
มีทุน
เพียบพร้อมค่ะ
มีทุน
<laughs> เพียบพร้อมทุกบริการใช่ค่ะรูปแบบ
อุปกรณ์ครบค่ะ
19,999 บาทค่ะอุปกรณ์ที่จะได้รับค่ะจะมีป้ายไวนิลค่ะขนาด300x80 ธงญี่ปุ่น1ชุดค่ะป้ายแนะนำสีขนส่งค่ะแล้วก็จะมีเครื่องพิมพ์สลิป1ชุดเครื่องพิมพ์ใบป่าหน้า1ชุดเครื่องสแกนบาร์โค้ดเครื่องชั่งน้ำหนักค่ะเครื่องอ่านบัตรประชาชนพิเศษค่ะเสื้อ2ตัวเลยนะคะ <laughs> ในรูปแบบนี้ค่ะอุปกรณ์ที่เราเสริมให้ในรูปแบบนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์สำหรับงานพัสดุค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีกล่องค่ะทุกขนาดเลยนะคะให้ไปอย่างละ1ชิ้นค่ะแล้วก็จะมีขนาดซองค่ะให้ไปเป็นตัวอย่างติดตั้งแต่งหน้าร้านได้เลยค่ะ
อืม กล่องซองตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สามารถเอาไปตกแต่งหน้าร้านตามที่คุณลูกค้าแบบ
ค่ะ
ว่าสวยมากประมาณนี้ค่ะ <laughs> ค่ะในส่วนนี้ก็ขนส่งก็ที่จะได้รับก็จะมี5ขนส่งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมีงานเพิ่มเติมบริการสินเชื่อธนาคารสินเชื่อรถเงินติดล้อบริการโอนเงินด่วนทุกธนาคารจ่ายบิลน้ำไฟได้ด้วยนะคะในสำหรับรูปแบบนี้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีงานพรบภาษีรถยนต์ด้วยค่ะ
ก็คือครบเลยนะคะลงทุนเพียง 19,999 บาทนะคะอุปกรณ์ก็ครบงานบริการก็ครบนะคะรวมไปถึงจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะไกลจากตัวอำเภอเนาะจะต้องเดินทางมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟคุณพ่อคุณแม่อันนี้คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สะดวกมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะในรูปแบบนี้เราก็คือจะได้รับประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีรูปแบบต่อไปค่ะ65,000 บาทค่ะ
65,000 บาทเมื่อสักครู่นี้อุปกรณ์ครบแล้วนะคะอันนี้ครบยิ่งกว่า
ค่ะ ครบยิ่งกว่าค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่จะได้รับค่ะก็จะมีป้ายไวนิลค่ะขนาด400คูณ80ให้1ชุด
ค่ะ
ธงญี่ปุ่นให้2ชุดไปเลยค่ะแต่งหน้าร้านเก๋ๆสวยๆเลยนะคะอุปกรณ์สำนักงานค่ะจะมีคอมพิวเตอร์ให้1ชุดค่ะเครื่องถ่ายเอกสาร1ชุดเครื่องพิมพ์ใบปาดหน้าเครื่องพิมพ์สลิปเครื่องสแกนบาร์โค้ดค่ะพร้อมตาชั่งตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ครบมากเลยค่ะพร้อมหนุ่มหล่อสาวสวยของ
ค่ะ
The Letter Post Service พบกันที่หน้าร้านเลยค่ะ
ไปสอนงานให้ไปอบรมงานให้เลยไปจัดหน้าร้านให้ด้วยนะคะลงทุนเพียง
<laughs> ใช่ค่ะ
65,000 บาทใกล้ๆแล้วก็จะไปหาลูกค้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
รูปแบบนี้นะคะคุณลูกค้าเตรียมแค่พื้นที่หน้าร้านนะคะเคาน์เตอร์แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนอกนั้นเดี๋ยวเราจัดไปให้คุณลูกค้าเองแม้แต่คอมพิวเตอร์ในการทำงานนะคะอุปกรณ์คือครบมากๆรวมไปถึงเครื่องถ่ายเอกสารอันนี้คือเป็นรายได้คือเป๊ะมากๆบางสาขาต้องบอกว่าถ่ายเอกสารได้รายได้ดีกว่างานส่งพัสดุแล้วนะคะบางสาขาที่ทักเข้ามาโอ้โหก็ถือว่าเป็นบริการเสริมที่เรา
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
รวบรวมให้ในร้าน The Letter Post Service ในแพ็กเกจรูปแบบ 65,000 บาท
ค่ะ ใช่ รูปแบบ 60,000 ค่ะจะประมาณนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะรูปแบบต่อไปค่ะก็จะเป็นรูปแบบ250,000 บาทค่ะอันที่แล้วว่าครบแล้วนะคะรูปแบบนี้ครบยิ่งกว่าค่ะ <laughs> ยิ่งกว่าไปอีก2เท่าเลยนะคะ ค่ะรูปแบบที่ตัว อุปกรณ์ที่จะได้รับนะคะก็จะมีป้ายไวนิลค่ะจะเป็นโครงเหล็กติดบนหลังคาเลยนะคะซึ่งตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ของเราลงวัดที่หน้างานก่อนลงวัดขนาดพื้นที่ก่อนนะคะว่าจะป้ายประมาณไหนใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ วัดพื้นที่ร้าน วัดเคาน์เตอร์วัด background วัด backdrop ต่างๆอันนี้คือเรามีเจ้าหน้าที่ไป
ใช่ค่ะ
เซ็นสัญญาด้วยนะคะไปถึงที่เลย
ค่ะดู ค่ะดูพื้นที่กันก่อนเลยค่ะ
ถูกต้อง เสร็จหลังจากที่เซ็นสัญญาปุ๊บพอไปวัดขนาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะสั่งทำเคาน์เตอร์สั่งทำ backdrop อุปกรณ์จัดตกแต่งร้านต่างๆอันนี้คือเราวัดมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
รอตกแต่งร้านรอพวกเราได้เลยเดี๋ยวเราจะยกขบวนไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ ออกแบบให้ดูแบบสวยๆเลยค่ะในส่วนนี้
ถูกต้องค่ะคุณลูกค้าเตรียมแค่พื้นที่หน้าร้านกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนอกนั้นเดี๋ยวเราจัดไปให้หมดเลยรวมไปถึงเคาน์เตอร์ทำงานสวยๆเวอร์ๆปังๆถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์การทำงานอย่างละ 2ชุดไปเลยค่ะในชุดนี้
ถูกต้องค่ะคอมพิวเตอร์ก็2ชุด
ใช่ค่ะ
250,000รวมไปถึง บริการเสริมและที่สำคัญนะคะแพ็กเกจนี้มีเจ้าหน้าที่โปรโมทร้านให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เปิดร้านใหม่เนาะหลายๆท่านหลายๆลูกค้าอาจจะไม่รู้ว่าเปิดร้านที่ไหนอะไรยังไงอันนี้เรามีเจ้าหน้าที่สร้างเพจนะคะโปรโมทร้านให้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป๊ะปังมากๆสำหรับ 250,000 บาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกแพ็กเกจของเราต้องบอกแบบนี้เลยค่ะคุณคะตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดหลักพันลงทุนนิดเดียวเขาคงไม่ดูแลเราแน่
ค่ะ ใช่
อันนี้คุณคิดผิดนะคะ
ค่ะ
หลักพันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้ต่อสัญญาไม่มีรายเดือนรายปีไม่ต้องทำยอดพัสดุ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีปัญหาสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะอันนี้คือไม่มีค่าใช้จ่ายดูแลแอดมินหลังบ้านคือไม่ต้องแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชำระครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวคือจบเลยนะคะ
จบเลยค่ะ
ตั้งแต่ 1,000 เนาะหลายท่านทักเข้ามาอุ้ยพี่ลงทุนหลักพันเองไม่มีเจ้าหน้าที่
ใช่ ใช่ค่ะ
สอนงานแน่เลยไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้ได้เลยอันนี้เรามีให้หมดเลย
ค่ะจะทำได้หรือเปล่าประมาณนี้ค่ะในสิ่งนี้ก็คือจะเป็นแบบลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือจะลงทุนจะกลัวในสิ่งนี้มากเลยค่ะ
ถูกต้อง ค่ะ
คือคุณน้องคะพี่จะเปิดร้านพี่จะทำได้หรือไม่คือตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะก็คือจะมีทีมงานแอดมินของเราดูแลหลังบ้านให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่ให้เนาะเช็คระยะห่างสาขา
ค่ะ
เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะแย่งลูกค้ากันหรือไม่อุ้ยห่างกันแค่นี้ลูกค้านี้ต้องไปใช้นู่นนี่นั่นได้เลยไม่ต้องกังวลนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่ให้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะและก็ ช่วงสุดท้ายเนาะก่อนที่เราจะ
ค่ะ
หมดเวลาเนาะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะก็ขอฝากใช้บริการ
<laughs>
THE LETTER POST Service ของเราด้วยนะคะนอกจากจะมีงานไปรษณีย์แล้วยังมีบริการ เสริมมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเติมเงินจ่ายบิลโทรศัพท์ก็ได้นะคะฝากถอนโอนธนาคารต่างๆรวมไปถึงพรบประกันสินเชื่อสินเชื่อธนาคารสินเชื่อรถอีกด้วยนะหลากหลายบริการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะครบในร้านเดียวค่ะ
ถูกต้องค่ะหลากหลายบริการในร้านเดียวรวมไปถึงกิจกรรมดีๆจาก The Letter นะคะไปใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter นะคะร่วมลุ้น
ค่ะ
แหวนทองอีกด้วยนะคะ
แหวนทองค่ะ
เจ้าของลูกค้าได้ลูกค้าสาขาไหนได้เจ้าของสาขาก็ได้ด้วย
ก็ได้ด้วยโชคสองต่อค่ะ
พี่สาขาก็ร่วมลุ้นไปเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
หากคุณพี่สาขาท่านใดนะคะที่อยากได้ร่วมลุ้นแหวนทองเชียร์ลูกค้าเยอะๆเลยนะคะให้ร่วม
ค่ะ
ลุ้นกับเราบางสาขาได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีกก็มีนะคะนี่ก็แสดงความยินดีกับพี่สาขาท่านใดที่เคยได้ไปแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เราก็กลับมาอีกแล้วหลังจากที่หายไปนานเนาะหลากหลายภารกิจตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากท่านผู้ฟังบ้างแล้วกันเนาะสุดท้ายนะคะขอฝาก
ต้องปังต้องปังเหมือนเดิม ค่ะใช่ค่ะ
คุณลูกค้าคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะรักษามาตรการเนาะโควิด -19 ด้วยเนาะสวมแมสเดินทางไปไหนมาไหนสวมแมส
ค่ะสวมแมสค่ะล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ รักษาระยะห่าง
ใช่ค่ะเว้นระยะห่าง
โอเคเนาะ ถูกต้องค่ะด้วยความห่วงใยจาก The Letter Post Service นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองสาว
ค่ะ
The Letter แล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ